สวัสดีครับ ผมเป้วีออสมือสองนะครับ วันนี้มีตัว Yaris 5 ประตูนะครับ เข้ามาใหม่ๆ เป็นตัว high ตัว top เลยนะครับ สีขาวนะครับ คันนี้บอกเลยว่าฟิล์มรอบคันดำๆหล่อๆนะครับ ที่สำคัญนะตัวนี้นะบอกเลยว่าชุดแต่งเนี่ยให้มาครบแบบว่าเดิมสวยจากโรงงานนะครับ ตัวนี้รายละเอียดตัวรถนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับกระจังหน้าหล่อสีทำเงาเป็นแบ็คไฟตัดหมอกไฟทางมีมาให้ครบเลย สีขาวนวลๆสภาพนี้บอกเลยว่าสวยใสและติผมบอกเลยว่าไมล์คันนี้ไม่ถึง 20,000 โลนะครับไมล์ไม่ถึง 20,000นะครับ แม็กเนี่ยเป็น two-tone นะครับแม็ก two-tone ปัดเงาแบบนี้เลยคู่หน้าดิสเบรกยางดันลอปนะครับยางหนาๆนุ่มๆขับง่ายๆสบายๆยางปี 19 นะครับและที่สำคัญรายละเอียดตัวรถสวยๆแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะครับสเกิร์ตบอดี้เดิมแท้นะครับรถเพิ่งเข้านี่คือสภาพเพิ่งเข้ากระจกได้มาเนี่ยก็จะเป็น สีดำเงาเมทัลลิกกระจกไฟฟ้านะครับโดยหน้าติดฟิล์มมาพร้อมฟิล์ม 60 นะแล้วก็จะมีนะครับในเรื่องของ ตัวฟิล์มติดมาให้แล้วนะกระจกแท้ทั้งคันเดิมแท้ทั้งคันข้อดีคือได้รถประหยัดน้ำมันเป็นรถที่เอาไปใช้งานเนี่ยบรรทุกของได้เยอะเพราะว่าเป็นรถ 5 ประตูที่กว้างเบาะพับได้นะครับเบาะแถว2พับได้นะครับ ตัวนี้นะครับหูจับกันรอยมีมาให้ครบนะครับกันรอยมีให้ครบเลยนะครับโครงสร้างบอกเลยว่าเดิมแท้อยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงนะเรื่องโครงสร้างนะครับไม่เดิมไม่ดีไม่ขายไม่ซื้อเข้ามาแน่นอนเนี่ยโลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบเลยไมล์ 14,000นะครับนี่ผลิตมาเดือนเรียกว่าเดือนอะไรเอ่ยดูก่อนนะ เดือนธันวาปี 19นะครับหัวน็อตเดิมหมดเลยนะครับเดิมๆนะครับเดิมๆนะ สภาพเดิมสภาพนี้เลยนะครับเบาะนะตรงนี้พับนั่งพับนอนแบบนี้ได้เลยนะครับพับนั่งพับนอนได้เลยนะครับเบาะนะครับพับได้พับเรียบนะครับบรรทุกใส่เรียกว่าใส่ตู้เย็นก็ได้จักรยานก็ได้นะครับ เป็นรถที่น่าใช้งานเรียกว่าอเนกประสงค์ใช้ได้หลากหลายนะครับโครงสร้างรถเดิมอยู่แล้วนะครับเดิมๆนะครับรางน้ำเดิมครับสภาพเดิมเลย ขออภัยนะครับ รางลงน้ำเดิมหมดหัวน็อตเดิมนะครับเดิมๆสภาพเดิมนะครับกริบเดิมๆแบบนี้ไฟท้ายไทยคุยโตะของแท้เลยเบาะพับได้แบบนี้เลยนะครับ เอาตู้เย็นใส่ได้จักรยานใส่ได้นะครับถุงคุณก๊อฟได้หมดเลยนะครับ คันนี้นะครับนี่เบาะดึงขึ้นมาก่อนนะครับดึงได้ ตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ ดึงตั้งดึงนอนได้หมดเลยนะครับใครสนใจนะ5ประตูสวยๆแบบนี้นะครับกล้องถอยกล้องหลังมีให้นะครับด้านหลังเนี่ยมีระบบไฟฟ้าและหมอกซอฟต์คาร์ได้เป็นชักฟินด้วยนะครับแบบใหม่สวยๆสเปคนี้คุ้มๆนะครับใครหาอยู่นะ 399,000นะครับฟรีดาวน์งวดละนะครับ งวดละประมาณ 7,500 นะ 7,500 นะครับเบาะเนี่ยยกได้อย่างนี้เลยนะครับ รถเพิ่งเข้าสภาพกริบๆนะครับ กว้างน่าใช้นะครับออปชั่นให้มาเยอะนะครับไฟหลังคนหลังคามีให้ครบเลยนะครับ จอมีให้นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะดิจิตอลด้วยนะครับเกียร์ CVT นะครับเบรกมือ manual นะครับตรงพวงมาลัยนะครับจะมีเรื่องของหุ้มหนังมาให้แบบนี้ตะเข็บแดงนะครับและผมบอกกันเลยนะครับว่า คันนี้นะครับไมล์น้อยมากๆนะครับไมล์น้อยนะครับสภาพดีเหมือนใหม่ป้ายแดงนะครับราคาถูกไปเลยประมาณ 40% นะครับ กุญแจได้มาเป็นดอกไม้แบบลายใบพัดแบบนี้นะครับเป็นรูปใบไม้เนาะ มาดูกันนะครับมาดูกัน เดี๋ยวขออนุญาตทำเหยียบเบรกกดสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ เหยียบเบรกกดสตาร์ทให้ดูนะครับนี่กุญแจนะครับ แอร์เย็นปกติเลยนะครับแอร์ออโต้เลยเปิดออโต้เลยเพราะร้อน ไมล์ 14,000 เห็นไหมครับไมล์ 14,000 เท่านั้นนะครับ 14,000 โลไมล์แท้ๆนะครับนี่ 14,000 รถบ้านนะครับจอมีให้ครบนะครับกล้องถอยมีไหมดูหน่อยนะครับมีกล้องให้อีกนะครับคุ้มไปอีกนะครับมีกล้องให้โอ้โหสวยคุ้มน่าใช้นะครับเอกสารครบโอนได้ 100% คันนี้ซื้อสดได้แพงได้ฟรีดาวน์ได้ใครสนใจทักมาโทรมาได้เลย โครงสร้างรถสภาพเดิมทั้งหมดนะครับเดิมๆย้ำว่าเดิมนะครับย้ำว่าเดิมเลย ใครสนใจนะครับคันนี้ทักมาโทรมาผมขอให้จุดนึงที่ควรดูนะครับก็คือพวก เรียกว่าฝาหน้าเครื่องเป็นยังไงไปดูกันหน่อยนะครับขาหน้าซ้ายข้างขวาเดิมไหมนะครับ มาดูกันนะครับมาดูกันเลย สวยสเปคดีนะครับราคาน่าคบด้วยนะครับใครสนใจทักมาโทรมา ฝากระโปรงเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบฉนวนความร้อนอยู่ครบเลยนะครับฝาเดิมแท้โตโยต้านะครับเดิมแท้โตโยต้าเลยนะครับเครื่องเดิมเดินนี้ปกติสตาร์ทได้ปกติเลยนะครับรถไม่มีริ้วรอยการชนใดๆทั้งสิ้นนะครับสติ๊กเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบนะครับคานหน้าต่างๆเนี่ยเดิมเดิมเลยนะครับสภาพเดิมนะครับ เนี่ยเดิมหมดเลยนะครับเดิมหมดนะครับ เดิมหมดเลยนะครับซีลต่างๆก็เดิมแท้แบบนี้นะครับฝาเดิมนะครับคันนี้ใครสนใจทักมาโทรมาได้เลยนะครับใครสนใจครับ 399,000 ปี 19 คันนี้สวยๆหล่อๆนะครับคุ้มๆเลยสีขาวไมล์ 14,000 เท่านั้นนะครับผ่อนแค่ 7,500 ใครอยากได้รีบทักรีบโทรนะครับสวยคุ้มน่าใช้สเปคน่าครบแบบนี้บอกเลยว่าอย่าพลาด เด็ดขาดนะครับอย่าพลาดเลยนะครับมีคันเดียวนะครับไมล์ 14,000 มีคันเดียวดังนั้นครับเห็นแล้วรีบทักรีบโทรรีบจับจองนะครับเรามีไฟแนนซ์วิ่งเส้นถึงหน้าบ้านนะครับทั่วไทยไปได้หมดเลยสนใจทักมาดอกเบี้ย 2.79 เท่านั้นครับสวัสดีครับ